สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมพี่อ้วนนะครับ ใน SangWan Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหลังน้อยบนดอยนะครับ เราจะมา อัปเดตนะครับ สภาพอากาศนะครับ คือตอนนี้แล้งมากเลยนะครับ แห้งแล้งมากเลยที่บ้านหลังน้อยบนดอยของเราเนี่ยนะครับ
ครับนี่ก็เป็นสภาพนะครับบริเวณนะครับบ้านหลังน้อยบนดอยของเราช่วงหน้าแล้งนี้นะครับ ก็จะมีใบไม้แห้งเหี่ยวร่วงหล่นลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแหล่งน้ำของเราก็ยังไม่มีนะครับ ก็สภาพนะครับก็ต่างจากหน้าฝนมากเลยนะครับ แม้แต่หญ้านะครับก็แห้งเหี่ยวไม่ขึ้นเลยนะครับ
ในส่วนของด้านหลังบ้านนะครับ ตรงในสวนนะครับ แล้วก็สระนะครับ ดูอย่างดินนะครับ แห้งมากเลยครับ แห้งมากเลย ช่วงนี้คุณแม่ไม่สบายนะครับ ก็เลยต้องอยู่ที่บ้านคุณแม่นะครับ ไม่ได้มาอาศัยอยู่ที่บนบ้านหลังน้อยบนดอยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะรดน้ำนะครับ ดูน้ำในสระก็ลดลงไปเยอะเลยครับ ด้านหลังสวนลำไยนั่นก็ แล้งเลยนะครับ เราก็หวังว่าฝนจะตกมาในไม่ไม่ช้านี้นะครับ เร็วๆนี้ฝนน่าจะตกนะครับ สภาพนะครับต้นลำไยนะครับ ตรงด้านล่างบริเวณต้นหญ้าแห้งหมดเลยนะครับ แต่ลำไยนะครับเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ ก็ตอนนี้กำลังออกช่อดอกนะครับ อ่าก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ แตกช่อขึ้นมาแล้วนะครับ แตกช่อมาแล้วนะครับ เตรียมที่จะติดลูกต่อไปนะครับ นี่นะครับ ช่อสวยงามมากเลยครับ ครับ ก็ไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ จะหลดลำห้วยข้างล่างเลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นชะอมนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ มันก็ เริ่มเหลืองแล้วครับ ผมกลัวมันจะตายก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้รดน้ำมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ อุปกรณ์ช่วยนะครับในการ ให้น้ำนะครับ
ซึ่งผมก็ได้เจ้าตัวนี้นะครับเป็นหัวหยดน้ำนะครับ ซึ่งเราใช้หมุนเข้ากับขวดน้ำดื่มนะครับ เราก็จะหมุนขวดน้ำดื่มเข้าไปนะครับ แทนที่ฝาของขวดน้ำดื่มตัวเดิมนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้มาในราคาตัวละสี่บาทนะครับ ซื้อจากแอปช้อปปิ้งนะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ มีแบบสำหรับฝาขวดน้ำอัดลม แล้วก็เป็นแบบฝาขวดน้ำดื่มนะครับ ก็เลือกซื้อกันได้นะครับ ในแอปช้อปปิ้งนะครับ
หลังจากประกอบแล้วก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ พอเราเอาไปปักลงดินนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำหยดลงมานะครับ ครับนี่ก็เติมน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปปักตรงบริเวณต้นไม้กันนะครับ ครับเราจะปักลงในบริเวณดินตรงนี้นะครับ แต่ว่าดินมันแข็งเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำลงไปหน่อยนึงนะครับ หยดน้ำลงไปนะครับ เทน้ำลงไป เพื่อให้มันปักลงง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำขวดน้ำนะครับ ที่ติดกับตัวหัวหยดแล้วเนี่ยนะครับ ปักลงไปนะครับ ปักลงไปนะครับ ใกล้ๆบริเวณต้นไม้เลยนะครับ ปักให้ตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มาปรับข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้มัน น้ำมันค่อยๆหยดลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ มันจะได้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มารดน้ำต้นไม้เป็นประจำนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะหยดไว้ในต้นไม้แต่ละต้นเอาไว้นะครับ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมันไม่แห้งตายนะครับ มีให้มันมีน้ำเลี้ยงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ